ของน้องฟ้าค่ะวันนี้แม่เชฟก็มากับพลอยในตระกูลที่เรียกว่า Topaz หรือ Topaz นั่นเองค่ะ ตระกูล Topaz ไม่ใช่เป็นตระกูลควาร์ตมีค่าความแข็งนะคะและค่าความทนจำเพาะความหนาแน่นสูงกว่าควาร์ตนะคะ อ่า Topaz จะมีหลายสีเนาะถ้าสีนี้ก็เรียกว่า Swiss blue นะถ้าสีน้ำเงินอย่างนี้เรียกว่า London blue สีอย่างนี้ก็เรียกตามชื่อเลย pink ก็แปลว่าชมพู pink topaz นะแล้วก็จะมี white topaz แล้วก็จะ green topaz นะคะ ตระกูล Topaz เนี่ยราชวงศ์ต่างๆและคนดังมากมายชอบสวมใส่โดยเฉพาะราชวงศ์อังกฤษอย่างเจ้าหญิงเคทมิดเดิลตันและก็อย่างเจ้าหญิงไดอาน่า แล้วก็ดาราฮอลลีวูดชื่อดังอย่างกับลิซเทเลอร์แล้วก็ไอ เจ้าหญิงในรัสเซียต่างๆจะเป็นอัญมณีที่ให้ความสงบเขาถือว่าเป็นอัญมณีที่ให้พลังสงบแล้วโชคลาภนั่นเองเป็นพลังที่ว่าเวลาเราเครียดเราอะไรมาก็ใส่ Topaz อ่าก็จะทำให้เราดูสงบเหมือนสีเหมือนน้ำทะเลเมดิเตอร์เรเนียนก็ดีสีเหมือนท้องฟ้าก็ดีค่ะทำให้เราสวมใส่แล้วเป็นอัญมณีแห่งการบำบัดนั่นเองเพราะฉะนั้นคนดังที่งานยุ่งเหยิงอะไรต่างๆนักธุรกิจต่างๆในราชวงศ์อังกฤษจึงเป็นชื่นชอบมากไม่ว่าจะเป็นลอนดอนไม่ว่า Swiss blue ไม่ว่าจะ green แล้วแต่เราชอบสีต่างๆ